บอกเลยนะว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยเดินทางไกลนะ อ๋อใช่ก่อนที่จะไปเอา shovel ก็คือพวกแหละก่อนจะเอา shovel กันได้เนี่ยเราต้องหาเอ่อ rope กันนะมันคือสลิงเอาไว้ห้อยโหนแต่ว่าแรงไม่ใช้หรอกตอนนี้เราหาเก้ามมก่อนหาปืน
นำไปเลย เดี๋ยวไปใช่ไหม
pistol
ก็วออยู่ในถ้ำไหมถามก่อน
ไม่ไม่ถ้ำอยู่ข้างนอกแต่ว่า shovel อยู่ในถ้ำ <laughs> ว่า shovel ไปทำอะไรข้างข้างในวะอย่าเพิ่งไม่ขุดอะไรข้างในวะเออคิดว่าไงกราฟิกครับจีมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อก็ใช้ได้นะ
บอกเลยตาแตกไอ้เหี้ยหาคนไม่เจออะ
กินคนดำกูจะมีประโยชน์อะไรเงี้ย
มีแต่เสียงอะแบบว่าโอ๊ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน เออแล้วแล้วแล้วยิ่งแบบเป็นคนดำเลยนะแค่คานเฉยๆอะ มาแดกน้ำเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนแดกน้ำเหรอมานี่มานี่ อ้าวลงน้ำไปแล้ว อ้าว จมน้ำปล่อยมึงจมน้ำนะเอ้าเอาจมน้ำตายตาย
เรียกว่าปีนต้นไม้ได้วิ่งวิ่งเร็ว มีพละกำลังเหนือมนุษย์หน่อยๆแต่มันจมน้ำตาย
เฮ้ย ชอบตอนปลาทิ้งไว้เฮีย วี่ ไม่ได้ของเล่นใหม่แล้ว วี่
เล่นกับศพเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่ไม่เขาทำเขาทำ
ผมไม่ได้ทำอ่ะ ผมบอกว่าไม่ได้ทำไง เข้าใจไหม
เอาไอ้สามขามา
สวัสดีครับไปไหนแล้วคนสวย ก็หนีกูอ่ะกูน่าเกลียดแน่เลย พ่อกูผิวดำแน่เลยเขาเลยกลัวหนีว่ากูเป็นคนดำแน่เลยอ่ะ
ไอ้ดำ
อ่ะอาหารอยู่ <laughs> อาหารอยู่นี่แล้วเพื่อน
เฮ้ยมีคนมาขอกินด้วยเห็นไหมสามขาน่ะ
โอ้ดูนางสิ
สุกยังสุกยัง
ยังยังยัง
ไหนอาหารอยู่ไหน
นี่ข้างในข้างในจะไหม้อยู่แล้วไอ้เหี้ยมาเร็ว
ถอยถอยไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้
ยำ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  อะไรอะไร โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อืม
ไอ้สัตว์สอนกูทีเดียว
เอา ไปไหน มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเก็บหัวก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ เฮ้ยกูได้ข้าวละกูได้ข้าวละข้าวกินละ
ไอ้ขู่อะ
กูได้ข้าวกินละ
เอ้า
เอา
ไปทำอะไรกูอะ
คนป่าคนป่า แป๊บนึงนะ
ครึ่งหลอดแล้ว
กำลังกำลังกำลังโอเค มานี่
แล้วกูเพิ่งใช้ยาไปด้วยนะ
เฮ้ยรถกอล์ฟเหรอเฮ้ย
ทำได้ปะวะ
ได้ครับได้อ้าว เควิน
นั่ง
มึงนั่งอยู่ปะ
นั่งอยู่
เฮ้ย มันก็สามคนเลยอ่ะไปครับนี่คือการคือเราเป็นกลุ่มนำเที่ยวนะครับ
เร็วก็มีคนตามหลังมามีคนตามหลัง
ผมเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับรอบๆนี่คือป่านะครับป่าดงดิบ
ว้าว
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อกี้คือการละเล่นหวาดเสียวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเกิดขึ้นครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดขึ้นนะครับ
กูไม่เห็นเหี้ยเลยกูตามหลังอะ
แบบมันเบรกไม่อยู่ครับมันเบรกไม่อยู่ครับมันมัน แค่ถึงครับที่หมายของเราอ่าอันนี้ทิศเหนือ
คนละรีบ
ถ้ากับว่าเราต้องมาทางทางนี้ เอ้ยมาเคี้ยวไงวะกูเป็นมือปืนที่ไม่มีที่ไม่มีปืนเลย <laughs> โคตรไร้ประโยชน์เลยเว้ย
เอ้ยกูจะบอกนะให้เบอร์รี่สีขาวกินได้นะ
โอ้มีประโยชน์มากมีประโยชน์มากไม่ใช่เบอร์รี่นี่หว่า
โอเคเบอร์รี่สีน้ำเงินกินได้ อืมอร่อย
มาเร็วเข้า
อืมอร่อยนี่การผจญภัยมึงอย่ารีบดิมันต้องชมวิวทิวทัศน์
เอ้ยหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเราอยู่กับที่นานๆไว้มันคนป่ามันก็เลยรู้ตัวว่าเราอยู่ตรงนั้นเว้ย เก็บเลยครับเก็บเลยครับ ไม่จะบอกเลยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ย เอ้ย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 แทงแทงแทงโอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ย
เฮ้ยดูมันใส่เสื้อดิ
แทงแทงแทง โอ้
ที่มันใส่เสื้อดีจังวะ
เป็นไงนะ ชอบไหมหนูชอบไหมหนูโดนแทงไงฮะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็ถึงทะเลสาบแล้วนะครับไม่ใช่ทะเลสาบแบบทะเลแบบโอเชียนอะมหาสมุทรอะอ๋อมาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเกม
คุณคุณนะครับที่เนี่ยเนี่ย
ไม่รีบไปไหนวะเก็บสมุนไพรในเหี้ย
ลากเรือ เรือมีอะไรวะเฮ้ยมีเชือกมีเชือก เอาละ ตอนนี้คุณก็ตามผมมาได้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเต็นท์อะไรเห็นไหม
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละปืนอยู่นั่นเว้ย คริสตัลอยู่นั่นแต่อย่าเพิ่งไปนะ
สร้างเรือปะ มีฉลามกูรู้ จำได้
เฮ้ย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  เอา
อะไรเนี่ย
ไปกันดีกว่า
เคสร้างเรือไหมมันมีฉลามไหมเหรอ
โอ้ย สวยมากเลย ไปลองมาดูถึงตายก็ไม่เสียดาย
ดีก็รอดูกัน โชคดีเลย
วุบวุบ วุบ วุบ โอ้ โอ้ขึ้นแรงมาก อุ้ยเหี้ยมันมามันมาชาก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  ชาก ขึ้นไปขึ้นไปอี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  โอ้ เอ้ย โอ้ย เอาสักที โอ้ หลุกเป็นบ้า แต่มาแล้วปืน <laughs> ไอ้หน้าหมอนี่โคตรฮาเลยเว้ยได้สมบัติแต่ไม่อาจกลับไปได้ ฉลาม
อืม
ฉลามขาวซะด้วย อ่าได้ยาเพิ่มเลือดรอ refill อุ้ยตัวยังใหญ่เลย อุ้ยใจชิบหาย
ปีน
กระสุนอวตารเหรอ โอ้โหตัวยังใหญ่เลย มึงเห็นมั้ยเมื่อกี้
ไม่เห็น
เอ้ยดูหน้าคนนี้ดิเขา เขานอนอาบแดดเยอะเว้ย ถ้ามาสมจริงมากกูกูไม่อยากให้ปืนโดนน้ำเว้ยกู
ไอ้เหี้ย flare gun เก็บได้นี่หว่า แต่ว่าฉลามไม่เห็นมีสักตัวขี้โม้เหรอ
มีดิกูยิงอยู่เนี่ย
ไหน ไม่มี
ไปแล้วไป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 อย่าเลยรอ
กูไม่เห็นน่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
เอออย่าหามาเลย อุ้ย
นี่เหรอ
โอ้ อ่านไม่เจ อย่าให้กูขึ้นฝั่งได้นะไอ้เหี้ย เออมันก็ไม่ให้ขึ้นหรอก <laughs> มันก็ไม่ให้ขึ้นหรอก
เฮ้ยกูลากฉลามกลับไปด้วยวะ
กูมีปืน เควิน กูกันผมทีเควินเควินได้ยินผมหรือเปล่าเควิน
ไอ้ฉลาม
ทำไมคุณถึงไม่ได้ยิน เฮ้ย เราไปซ่ากับชนเผ่าปะ ไปเลยไม่ต้องรอแล้ว เดี๋ยวกูถือปืนไว้ก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเอง เจอละ เฮ้ยอะไรอ่ะมันมันไว้กันทำไมอ่ะ มาเนี่ย
นัดเดียวเข้าหัว โทษทีน้องกระสุนพระราชทาน
ไปดูนี่ดิ โอ้ย ไปช่วยตรงนี้ดิ เฮ้ยตัวกระพันนี่ ก็มานี่มานี่ด่วนเลย มานี่ด่วนเลย
แล้วเก็บของอีกใจเย็นไม่มีตัวกลายพันธุ์เพอเจอร์พี่ไอ้ที่นี่มันไอ้ที่เอามาใช้อันนี้
เดี๋ยวมาดูดิ
มาใช้ครั้งที่แล้วนี่หว่า
เนี่ย
แต่แป๊บเก็บของนี่ใจเย็นดิโอ้รีบไปไหนวะ
มันเห็นว่ามันว่ามันแบบเป็นตัวประหลาดเลยมันมันเลยมันเลยมัดไว้
ไหนไอ้ตัวกลายพันธุ์ดีจริงๆเก็บของได้เยอะเนี่ย
เดี๋ยว เก็บเก็บ นี่ไงตรงนี้อีก ไม่ตายเหรอ เฮ้ย
ตาย
เดี๋ยวนะ โหดจ้วงมาหน่อยอีกตัวหนึ่งอ่ะ โดนมัดอยู่ ฟัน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 เอ๊ะอุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ โอ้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  โถ่ย
มึงปล่อยมันรอดไปทำไม
ไม่เป็นไรกูมีปืนนี่ของปืนของผมผมจัดการมันเอง
เกมมันจะใจดีถึงขนาดแบบให้กระสุนแบบไม่จำกัดหรอวะเกมนี้เนี่ยนะ
เฮ้ย
ไม่เชื่อว่ะ
อ้าวชิบหายกระสุนหมด กระสุนหมดละ ทำไมมันโล่งจังอ่ะ เฮ้ยตรงนี้โล่งมากเออ
เหมาะกับการสร้างบ้านว่ะ
เฮ้ย
ไปสร้างบ้านตอนนี้บ้านมันช่างหัวมัน
โล่งดีโล่งดี เฮ้ยนั่นมัน ทีมทีมบีทีมบีทีมบี มาเร็วมาเร็ว
เก็บบอล
ไอ้คุณ คุณคุณไหวหรือเปล่า คุณไหวหรือเปล่า เฮ้ยนี่ คุณอ้าว สลบไปแล้ว โถ่เอ้ย ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้ว รำคาญ เฮ้ยเฮ้ยขวานใหม่ ขวานใหม่ขวานใหม่
เขาเขารอดป่าวะ
อะไรอ่ะใครคือแจ็คโฮลอะไรทำให้เขาอยู่ที่นี่คอปตันไม่ได้มีเพื่อนคอปตันไม่ได้มีเพื่อน
เฮ้ย
What the hell ว้าวโอ้ยกูได้ยาแล้วโอ้ย
ตอนใหม่อยู่ไหน
โอ้ยได้ยาแล้วเลือดมาแล้ว เย้กูได้ยามาแล้วโอ้ เลือดเต็มเลย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สูงหิวเลือดนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อ้าวเจอของทีเดียวบังเอิญมาเฮ้ย เจอทอนฟ้าช็อตไฟฟ้า
เฮ้ยเอาไว้กูด้วย กำลังไปหากำลังไปหา
มาด่วนมาด่วนมาด่วนตรงนี้เยอะมาก
ไหนปืนช็อตไฟฟ้า
อืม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 
เอ้ยไหนอะไรที่มึงบอกอะ
อืม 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 เดี๋ยว เชี่ยมันใกล้ๆกับจุดที่เรามาที่เราเกิดเลยนี่หว่า อ๋อโอเคโอเค มันคือคนละอย่างกัน
ไหนวะไหนอยู่ไหน
มา ตามมาตามมา ตรงนี้ตรงนี้หาข้างล่างไปเก็บเอา แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงวะ เปิดไงวะ อุ้ยเชี่ย
นี่ไงใช้เงี้ยแหละ
ไอ้เชี่ย
แค่ไปจี้ เอ้ยไปจี้เล็กชูนดีกว่า
เหมือนลิงมาเข้าสวนไอ้เหี้ยละ เรามาไล่ลิงอ่ะ
เฮ้ยไป อย่ามายุ่ง